สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนสุหมองสุบอนครับ พามาเบิ่งงัวตลาดนัดโคกระบือหนองกุงกระต่าย อ่าอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักครับพี่น้อง ผู้มักงัวก็มาสนามงัวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้มักไก่ไปตีไก่ครับผู้มักเล่นไพ่ไปหาเล่นไพ่ครับนี่บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ เอาสิพาผู้มักงัว พาเลาะเบิ่งงัวเบิ่งราคางัวเนี่ย เบิ่ง สภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ นัดของวันที่ สิบห้าครับแต่ว่ามื้อนี้เขาสิบสี่เด้อพี่น้องเด้อ ตลาดดีเพิ่นสิเขาก็นัดมื้อนึงแหละครับมือจริงๆมือสิบห้านี่ งัวอาจจะน้อย นี่ครับงัว มีเลือกหลายครับงัวไทย งัวพอพันธุ์ก็มีงัวเนื้อประเภทนี้แหละครับนี่ ส่วนงัวงามนี่ก็เขามาเป็นบางมือบางโต
ไข่หมูหัน
นะครับเนาะ เอามาเบิ่งเจ้านี่นะครับเด้อนี่เพิ่นเอามาจากโตบ่นี่เจ้านี่
หลายคมอยู่ งามพี่
อันนี้ แม่ลูกบ่ครับเพิ่นจังได
แม่ลูกมีลูกวะน่ะ
ใส่
เท่าเจ็ด
โอ้ราคาเท่าไหร่
เท่าเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
แม่ทับแล้ว
แม่ถือปานน้ำบาดเนี่ย
ยังเดี๋ยวสามคม
พี่น้อง สองหมื่นเจ็ดนมดีดี
ดีดีทับแล้วเนี่ย
อ่า แม่กระทับเราติ
เออลูกเดียวเนี่ย
โอ้ลูกตัวนี้ตัวใดเพิ่นเนี่ย
ตัวตัวที่แรกนี่มันเป็นเขาเน่าเสีย
ที่
เออ
เอาลูกตัวนี้เป็นตัวที่แรกได้พี่น้องเด้อตัวตำอิด ครับ สองหมื่นเจ็ดพันแม่กับสูงร้อยสี่สิบห้า เอามาเบิ่งตัวต่อมาครับ
อันนี้สองหมื่นหกพันทอง
อันนี้ท้องกับพ่อใด
เอาที่เย็นบักเอฟเค
ท้องกับเอเค
แมน
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกสูงนี่ร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะ
ลดได้ เออ ว่าลูกเดียว
ว่าลูกหนึ่งลูกสองนี่ท้องนี่บ่
ขายลูกแล้วแมน
อ่าข้อขาเล็บดี
เรียบดีเรียบมุ่น
เบื้องหน้าตาครับเบื้องด้านนี้จะคำบย้อนแสงโอ้แผ่นหลังกว้างตัวนี้ ใส่อีกครับบัดเนี่ย มันนี่สร้างหก
นี่แม่คมคมนี่
มาเบิ่งอีกต่อไปพี่น้องเจ้านี่หลายได้พี่น้อง
ผมจะขายไปสองคม
อันอันนี้ลูกผูลูกแม่นี่
ลูกแม่จะงาม
โอ้ลูกงามตัวนี้แม่
ครับ
นี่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 แม่ลูกลูกแม่ลูกได้จักเดือนแล้วครับน่ะ
ลูกได้หกเดือน
ลูกได้หกเดือน
แม่ทับสองเดือน
แม่ทับพันสองเดือนแล้ว
เออ
เฮ้ยมันก็พ่อตรวจแล้วตัวนี้แม่
เออพ่อตรวจอะไรอยู่
พ่อตรวจได้เนาะ
เออ
ทับยังไงครับแม่นี่
ทับโถดิตัวนี้
ทับโตแต่ว่าบ่ได้ประกันท้อง
ไม่ได้ประกันทอง
เพราะว่าเฮาบ่ได้ตรวจด้วยกัน
สองเดือนแมน
ขอบตาดำขอบหูดำแม่สูงร้อยสี่สิบห้าเห็นเนาะ
นี่ลูกยังสวยเลย
ร้อยเป๊ะๆแล้วหาบ่แล้วครับมาเบิ่งลูกลูกพ่อใดครับตัวนี้
ว่าที่ขายแม่ลูกกันละ
โอ้ราคาครับ
ราคาแปดพัน สามแปด
สามสิบแปด นี่นะครับเด้อสามหมื่นแปดอยู่ไกลเถอะ <laughs> นี่ ดึงลูกมาพี่นะเดี๋ยวพี่หัวสุกเขาอยู่หันน่ะ นี่พี่น้องสามหมื่นแปดพันป้าดลูกระเบิง ระเบิง ลูกใหญ่คักใหญ่แน่นะพี่น้องระเบิง สามหมื่นแปดพันพันนะไปตาเอาไปเลี้ยงกันเหรอ อืมลูกใหญ่ลูกหนา สามหมื่นแปดพันเสียครับโคมหนึ่งบัดเนี่ย นี่โคมหนึ่งนี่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 แม่เพิ่นโฮโลนตัวนี้ โอ้ห้องไว้เศร้าเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพันได้ครับนั่นลูกก็ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วเนาะ แม่ก็สิพระท่านทับดอก มีสำนีบ่ครับ
จำนั่นมันขายแล้ว
เอาน้องนั่นมันขายได้เอาครับนี่ตัวนี้เศร้าเจ็ดได้แม่ลูกลูกแม่ เบอร์ครับบัตรเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหก
หกหก
แปดศูนย์
แปดศูนย์
สามห้าหก
สามห้าหก
พ่อใหญ่บุญจันทร์ปทุมรัฐ
พ่อใหญ่บุญจันทร์บ้านอยู่ปทุมรัฐ มาสุนัตพี่น้อง
มาสุนัขเดี๋ยวอีสาน
แต่ละนัดนี่มิตร จังสิเลยเนาะ
อืม
อ่ามิตรงามพ่อเบิงพ่อฟังครับ
ขายไปขายไปสองคุบแล้ว
มื้อนี้ขายได้สองคม เอาโซ่ฮอตคำนี่พี่น้อง
มั่นมักมั่นกันโทมา
คันเพิ่นขายพันหนึ่งเหมือนก็จะคอยโทรมาต่อเอาเด้อครับเด้อ อันส่งให้เพิ่นบ่ครับเพิ่นจังได
ส่งอยู่
โอ้ส่งส่งพี่น้องส่ง เอาคันบ่ไกลอีหลีก็ส่ง ไกลก็ส่งคือเก่าล่ะ
อืมไปกับไปทำไกล
ก็แต่ว่าขอค่ารถมันไกล
ขันอุดรสามร้อยโลบ่ได้เพิ่มอีกเด้
<laughs> ราคานั่นอยู่กับระยะทางนะครับเด้อการส่งราคาอยู่กับระยะทาง
ไกลเนี่ยก็ส่งได้อยู่
แต่ว่าราคาเขาเว้า
ห้าสิบโลนี่ส่งได้อยู่
เว้านี่ก็ต่อได้อยู่เด้เนาะ
นี่ต่อได้อยู่
เอาต่อได้อยู่พี่น้องเอ้า วันนี้ห้องไผครับนี่
ของผมครับ
งัวท้องงัวจังได
ท้องสี่ข้าวสี่เดือน
ท้องสิเขาสี่เดือนท่านตรวจไป
ง่ายจุงว่าไปตัวแล้ว
ยังไม่ตรวจ
ยังไม่ตรวจ ใส่ลูกมัน
นี่ลูก
ขายพร้อมลูกบ่
ครับ พร้อมลูกสามหมื่น
ใส่ละยาย
อ่า
สาม
ใส่ละยาย
ขายพร้อมลูกครับ
ยายยายยาย
สามหมื่นสามพัน
ครับ
อันนี้โคมนี่ด้วยครับเด้อนี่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 ลูกเนาะ
ครับ
ลูกจักเดือนแล้วเนาะครับนี่
ก็
ลูก
น่าจะเจ็ดเดือน
ถึง ห้าหกกี่เดือนไปนี่สิ
ครับ
อ่า
แต่ลูกมันมีตำหนินะ
ฮะ
ลูกมันมีตำหนิหน่อย
มองไหนมองไหน
โครงมันสุด
อ๋อ ลูกช่วงนั้นนั่นริมเดียวสุดท้ายเนาะ
จะบอก ครับ
เอาสำนั่นแหละครับ ราคานี่เด้อ มักอยากได้โทรมาครับบัดนี้แม่ก็ร้อยสี่ห้าเห็นแน่นอนเนาะ
ครับ รับประกันท้อง
รับประกันทองโอ้ ราคารับประกันทองได้แม่นบ่เนี่ย
ครับ
สามหมื่นสามเนี่ย
ครับ
เอาโทรมาเบอร์นี้ครับบัดเนี่ยเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์
สี่ห้าเก้าเก้า
สี่ห้าเก้าเก้า
ครับ
นี่พี่น้องเอาโคมนี่ด้วยครับเด้อ รับประกันทองได้ในราคานี้ครับนี่ ก็ส่งให้คือเก่าต่อรองได้
ครับต่อรองได้
ครับต่อรองได้ก็ขันมันไกลกะที่ ขอค่ารถเพิ่มนิดหน่อย หลังจากต่อรองกันแล้วเนาะ นี่ครับสนามหนองกุงครับพี่น้องอยากซื้อมาซื้ออยากขายมาขายครับ มื้อนี้วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักครับอ้าวซื้อเป็นของควรให้ คนที่เขาหักอะไรเด้อครับเด้อขันมีคนหักก็หักเจ้าของนี่ละซื้อให้เจ้าของก็ได้เนาะ <laughs> พอพันคุ้มฝ่อคุ้มฟุ้งก็มีครับเลย รูปละลอนี่ครับนี่ เจ้าของคนจะใส่บูล่ะ เนาะ นี่ครับเนี่ยโอ้แดงจึงครึ่งดีเลยครับเนี่ยคนนี้ พูดนะ
เร็วเลย ของแปลกเมืองบอระบือครับ
โอ้ของแปลกเมืองบลบือ
ครับที่รถอ้อมบอระบือกับผมมีมีคมเดียวนี่
โอ้มันเป็นอย่างครับแปลกนี่บ่
ธรรมชาติครับผมเกิดมาสม้บูรณ์
โอ หูวังเสียง
ครับผม
โอ้มีขางเดียวกุดเนาะ
ครับ
เอามาเบิ่งงัวครับพี่น้องน้ำเปล่าเลขก็ได้ครับนี่
เออของแปลกเมืองบอระบือ
เป็นตาให้เลขถึกดีเด้อ นี่ครับหูกุดขางนึงนะครับเพิ่นนี่เพิ่นเป็นมาแต่กำเนิดเนาะ
แมนครับผม
โอ้ลูกเพิ่นนี่ดิ
แมนครับ
ราคาได้ละครับเปิดไปนี่
ห้องเปิดไว้สิบเก้าครับต่อได้หมดมือ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อได้หมดมือพะนะ มาแตะบอระบือพี่น้องหนึ่งหมื่นเก้าพันลูกงามเด้เสียที่แต่หูเพิ่นกุดซื่อเนาะ
ครับผม
อ่าเป็นงัวลูกใดเพิ่นเนาะครับนี่
ว่าลูกลูกสามครับ
ลูกตัวที่สามพี่น้องโอ้พี่น้องแล้ว อันนี้ตัวมันจะได้ไหม เอ้าขันพวกนี้มาของถือครับได้สองตัวต่อได้อีก กระโทรมาต่อเอาด้วยครับเด้อนี่แม่ก็สิสูงร้อยสามสิบกว่าๆนี่ล่ะ นี่ครับหนึ่งหมื่นเก้าพัน บัดนี้สิไปถามเบอร์เพิ่นให้จักบาท
ไปเอาเลขความถ้าจะดวงดี
<laughs> ค่าดวงดีเนาะสิบสี่
ครับ
สิบห้าสิบหกใกล้แล้วเด้
งาน
ซื้อไปนี่ <laughs> ไปรูปบ่เลขเลย เบอร์ไหนครับ
ศูนย์หกสาม
โทรมาเบอร์นี้ได้พี่น้องศูนย์หกสาม
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
แปดหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
แปดหนึ่งเก้าหนึ่งนี่โคมนี่ครับ ราคาถึกถือครับหนึ่งหมื่นเก้าพันพอลูกคนมีตำนี้ แต่ว่าเนื้อหนังก็ ดีเนาะ
หมูมันบ่พอร่อยหรอกครับคือกินเขาบ่กินหมูเขากินเนื้อ
อ่าอ่า แม่นแม่นเขาไปขากับบ่ได้เห็น
แม่นครับ
บ่ได้เอาหูมดอกครับ
อาจจะมีผู้ใจบุญอยากเอาไปนั่น
อาคาเพิ่นว่าคาเมื่อมีผู้ใจบุญพนะอ้าว พี่น้องครับตาลิตนมันจะให้ไปขามันเถาะเนาะ ซื้อไปเลี้ยง หนึ่งหมื่นเก้าพัน นี่บรรยากาศสนามก็จุงออกจุงเข่าแล้วพี่น้องช่วงนี้ก็
มาสวยครับมึง
เออมาสวย ถ้าแม่นมาจะเศร้าสิหมดแล้วเนาะหมื่นสเก้านี่เนาะ อันนี้ก็จุงขึ้นรถแล้วครับบัดนี้ จุงขึ้นรถแล้วแม่หัวโล้นย่าง โก้ ซื้อขายกันก็จูงขึ้นรถเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ทั้งในหอยใหญ่ยืน สาบลาบอยู่ งัวผูงัวเถิกงัวเนื้อก็หลายครับแต่ว่า สังเกตมื้อนี้งัวเนื้อหลายหลายครับงัวผูเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับนี่ ดึงไปดึงมาอยู่ <laughs> ญาติกัน
ญาติกันของแปลกญาติกัน
ราคาถือเงินบ่
ครับเพิ่นให้แต่หมื่นห้าร้อยน่ะ
โอ้สิเฮาสิเอาเท่าใดนี่
หมื่นสิบห้าร้อยครับ เดี๋ยวหมื่นสิบห้าร้อยสองตัว
โอ้หมื่นห้าร้อย
ครับเพิ่นให้หมื่นห้าร้อย
โอ้พะนันเฮาสิเอาเท่าใด
สิบห้าร้อยครับหมื่นสิบห้าร้อย
โอ้เฮาสิเอาสิบห้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
ราคานี่นี่ลูกกันบ่
ครับแมน
นี่นี่ลูกนะครับเด้อหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเพิ่นสิเอาแต่ว่าพี่น้องมาให้แต่
ลูกบอยลูกบอยอุบล
หนึ่งหมื่นห้าร้อยซื้อ
หนึ่งหมื่นพัน
อืม
เลยเพราะท่านอยากขายครับนี่
ลูกลูกบอกบอยเดินมากับมือบอกบอยบ้านน้องเงินน้องบึง
บายบ้านน้องบึง
บอยน้องบึง
ซื้อมาหมื่นสาม
บอยอันบอยอุบลเนี่ยบอยน้องบึง
เออ
ลูกบอกบอยน้องบึง
บ่แม่นบอยอุบลบอยน้องบึง
เลย ขับมากับมือเลยบอยว่าเป็นตา
เอา มาตัวเดียวบ่ครับมื้อนี้มาตัวเดียวบ่
ครับนั่นเลยมาอีกตัวหนึ่ง
น้ำเสียอ่อน
ใส่นี่บ่
ครับแมน
ตัวนี้ราคาใด
ว่าจะได้หมื่นหนึ่งหรอครับตัวนั้น
ตัวนี้อยากได้หมื่นหนึ่งซื่อๆ เอาพี่น้องก็สิต่อได้อยู่แล้ววะ นี่นะครับหมื่นหนึ่งกับเป็นว่าประมาณปีนี่แหละเนาะ ปีก็กลัว
มันก็ตีมันมีหน่อยนะ
นี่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 พี่น้อง
ขายแล้ว
หมื่นหนึ่ง
บอยว่าเป็นตา
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแม่ลูกเอ้าอยากได้ถึกถือก็โทรมาหา เบอร์
เบอร์บอยอุบล
บอยบน
ครับเบอร์บอยอยู่บนเบอร์ได้ครับ
เออว่าไปบอย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เออว่าไปบอยบอยบน
สามเก้าแปดแปด
สามเก้าแปดแปด
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เออ
ลุงยา
บ้าน
หนองบึง
บอกบอยบอกบอยน้องบึง
ลุงยาบ้านหนองบึง
เออหนองโพตำบลหนองโพ
อัน คนผู้ใหญ่ๆเอาแตะง่วนหน่อยๆมาขายนี่
แมนบอกบอกบอยบนบอกบอยบนน้องพ่อโอ้บนน้องบึงตำบลน้องพ่อ
ครับ
อ้าวพี่น้องอยากได้ก็โทรมาเบอร์นี้ด้วยครับเด้อนี่เป็นตะเลียงของเราอยู่ดอกราคามันถูกเนาะ
เอ้ยเอาจังซี่ล่ะไปกินยาไหม
อืมราคามันถูก
พอพอข้าวใครเอาว่าสะบักต้นน่ะ
เอาน้องไปแต่แม่เอาแดง
แม่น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 
อย่าบอลูนไปตีน่ะ
นี่
เออไปเลี้ยงตัวไงมันนั่นทับติดอันนี้ดึกเท่าเดียวติดเลย
โอ้เดี๋ยวไปแทง
นี่ลูกพูนแม่จุงไปพุ่น
มันอยากออก
เอามาเบิ่งคม
โอ้มาเอาได้ครับกันเมื่อผมขายก่อน
เมาคมแดงแดงคมแดงแดง คมแดงแดงนี่ของของไผครับนี่คมแดงแดงนี่
มันเป็นมูลของแม่เฒ่าแม่เฒ่าให้มูลมากก็เลยขายก็ได้ก็ขาย
แม่ แม่บักไงครับ แม่บักไง
มูลแม่เฒ่าเอาให้มา
นี่ แม่ลูก ลูกคุณดีดีพูดอะต้มหัวได้ครับนี่โอ้นิสัยดี มันมีเจ้าของ อันนี้ต่อรองกันอยู่นะพี่น้องเนาะไปเบิ่งงัว เนื้อ ครับบานเนี่ย บักเทิกไงไหม พี่น้องเบิ่งขา มันทับได้บ่มันใหญ่ปานนี้เหรอ ไข่หำจูดินเลยครับนี่ โอ้ลูกเป็นตางามเนาะ อ่า เบิ่งใหญ่ครับพี่น้องศูนย์น่าจะ ร้อยหกสิบเห็นครับนี่
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ร้อยหกสิบเห็นแท้โคมนี่
ที่
ตัวนี้ครับใหญ่ครับอีหลีเด้พี่น้อง
ขายวัวกับแล้ว ให้นำหลักฐานมารับกันที่รถเลยนะครับขอบคุณครับ
ห้าสิบแปดพุ่นเจ้าของ อู้นเจ้าของพุ่นเอา ตัวนี้ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด ตัวนี้ห้าสิบห้า ตัวนี้ห้าสิบห้า แม่บักใหญ่ครับโอ้พอบักใหญ่หูยอันตัวนี้ก็ร้อยหกสิบบวกแท้ๆนี่ครับเนี่ย ของเสียตาย ของห้อยตายครับพี่น้องเบิ่งอยู่ฮู้กับฮู้เบอร์โทรเล่ากับโทรไปถามด้วยครับเด้อ ห้อยตายห้อยตายว่าปีครับนี่ ใหญ่ครับ <laughs> บ่ได้กินบ่ได้กินข้าวติ เออเอออันอันนี้เนื้อไผ่นี่ เท่าไหร่ราคา สามสิบเก้าปื๊ดพี่น้องตัวนี้ สามเก้าราคาเนื้อด้วยครับเด้อนี่สามโต ถ้าเป็นแล้วจะติดบ่ติดบ่หูเนาะ อืมเอาพี่น้อง โทรมาโทรมาด้วยครับแม่บักขนาดใหญ่ด้วยครับเด้อนี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อันนี้ห้าสิบห้านี่เห็นแน่นอนครับนี่ ห้าสิบห้าเห็นแท้เนาะ ของหอยตายสามตัว เบอร์ครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่สองสอง
สี่สองสอง
ห้าสามหนึ่งเจ็ด
ห้าสามหนึ่งเจ็ดนี่
อยากใส่แตกโทรมา
<laughs> เออ อันนี้ได้ครับเนี่ยจังไดเนี่ยราคา
อันนี้นี่ครับนี่นี่ของเพิ่น
สี่สิบสอง เป็นแม่ลูกลูกแม่เนาะ เป็นแม่ลูกลูกผูครับสี่หมื่นสองพันนี่ โอ้ลูกไงตัวนี้แม่ในลูกเขาท้าได้เพิ่นนี่เนาะ แม่ก็น่าจะร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะ ลูกใดเพิ่นครับเห็นด้วย เป็นงวดลูกแรกบ่ เป็นงวดลูกแรก เอาวันท้ายเปิดตูนุ่นดีครับข้อขาเล็บดำดี ราคา นี่ครับพี่น้องเห็นเราอยากได้ครับเบิ่งอยู่เฮียนอยู่ซ่านโทรมาต่อเอารถมาตะบอลเบอร์ตีว่าปี มาตะว่าปีเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดครับ ศูนย์เก้าสอง แปดแปดสอง ศูนย์เก้าเก้าหก นี่นี่พี่น้อง สี่หมื่นกว่าๆนี่ พ่อต่อเอาเด้โตดีเลี่ยมดี สีงาม ครับ สนามน้องกุ้งกระต่ายครับมือนี้ก็ มันวาเลนไทน์มือนี้ก็ง่วบ่อุ่นหนาฟ้าคังมาได้พอว่า ตรงกับสนามบ้านหันครับมือนี้วันพุธเนาะพี่น้องเนาะตรงกับบ้านหัน ครับสนามง่วก็เลยมาบ่ได้เต็มปานใดเนาะอันนี้ ถ้าว่าตรงบ้านหันนี่ก็สิหลาย มันนี่แขนเจ้าก่อดีดีครับนี่ แขนเจ้าก่อ หนึ่งหมื่นสิบห้าร้อยครับแองกัดหรือแบงกัดนี่พี่น้องเนาะอ้าลำตัวดี เป็นงัวเป็นงัวได้ลูกไปครับเป็นงัวสาว เป็นงัวสาว น่าจะพร้อมผสมเนาะ ความสูงนี่ก็ อยู่รางร้อยสามสิบครับนี่ดำพื้นแดงครับอ่าสายพันธุ์แห่งกำไล พี่น้องอยากได้ด้วยครับราคานี่หมื่นกว่านิดๆต่อรองได้ครับนี่ งัวมาตะบันใดครับ ลำปลายมาศอ้าวพี่น้องอยากได้ครับนี่เบอร์บนอ ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ สองหกเก้า สี่แปดสามห้านี่พี่น้อง กัดสวยๆงามๆ โอ้ตัวนั้น ตัวนั้นสีดำตัวผู้ ตัวตัวแม่งามนี่ครับนี่ ผู้มักสายนี้ด้วยครับเด้อโทรมาต่อเอาครับ โทรมาต่อได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ด้านหลังริมหนองน้ำ
ลูกพ่อใดครับงามๆนี่
อันไหนก็ครับ
ลูกพ่อใดครับเนี่ย
โคนะครับริมหนองน้ำ
เออลืมเลยล่ะ
<laughs> เรื่องพองัว
ลืมพองัว
หมอบอลสีนี่นะครับ
ตัวว่าลูกปากกาเรียนหลุดไป
<laughs> มันคือติ
เออ
เบิ่งพี่น้องแม่ยางไปยังมามาพองัวงามครับนี่ งัวงามๆหนาๆก็มีด้วยครับเด้อนี่ราคาใดครับแม่ลูกอ่ะ
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าแม่พี่น้อง
ผมก็จะ
สอนเด้ครับ
ซื้อออก
แต่กี่กระแสนหมดละ
แสนตะกี้เนาะ
แมน
หกสิบเก้าครับพี่น้องอยากได้งามๆสิครับนี่
แล้วนะครับ เราติดต่อท่านโดยตลอดนะครับ
จักเดือนเราลูกมันน่ะ
เจ็ดแปดเดือน
ลูกเจ็ดแปดเดือนแม่ท่านทับไป
บัวครับ
บ่ท่านทับเสียงลูกห่างเนาะ ให้ลูกห่างเฉพาะลูกเพิ่นงามครับอ้าวราคานี่อยากได้เด้อครับ
ยังเลงนมอยู่
กินนมเสืออยู่ติ
กินอยู่ครับ
แม่ ลูกนี่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะสูงเนาะ
ได้ได้
แม่ร้อยสี่สิบห้าเห็นเนาะ
ได้ครับ
ได้ได้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เอาพี่น้องครับแม่งามๆสิราคาบ่แพงครับ ยุคงวดถือซื้อไปตามมันถือเนาะ
แต่ลูกมันเขาให้สี่หมื่น
ตะลูกให้สี่หมื่นแล้วอ้าวอยากได้ก็โทรมาเบอร์ครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสามสอง
แปดสามสอง
ห้าสามสี่ห้า
ห้าสามสี่ห้าเบอร์นี้โทรมาห้อย ห้อยโจเนาะ
ถ่ายเบิ่งโลด
เพีย เพียหนาครับว่าพี่น้อง ข้อบอกยางย่านเลยพี่น้องเนาะ ข้อย่านเตะเสะอู้หนาไหม เอ้า โทรมาครับแม่บักไงลูกก็ไง นี่ ครับพี่น้องครับ สายอนุรักษ์งัวไทยครับ พอกันชิปหนาชิปไหมโอ้พี่น้อง ผูกคอกันดีเลยอยู่ เอาพอกันคลิปต่อไปนะครับนะพี่น้องเนาะคลิปนี้อนันต์ทั่วสวัสดีครับ